สวัสดีครับ พบกับบ๊อบบี้ครับ กับร้าน BBB EVBIKE ครับ วันนี้ผมจะพามาดูรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ารุ่น Lion เอส เค เอส แซด สอง นะครับ ตัวนี้สำหรับตัวนี้เป็นสีใหม่ Generation ใหม่ สีนี้จะเรียกว่าสี Light Blue สี Light Blue ก็คือจะออกเป็นแนวแบบว่าสีเขาเรียกว่าสีฟ้าคำคามเนาะไม่ไม่มันก็ไม่ออกแบบฟ้าไปเลยเป็นแบบสีฟ้าพาสเทลแบบว่า ผมว่าสีนี้ก็เป็นสีที่สวยอีกสีหนึ่งนะครับสำหรับคันนี้แนวทางการแต่งแล้วก็สเปครถจะเป็นไง ผมไปพูดให้ฟัง คันนี้ก็เป็นรถรถ เป็นรถรถเดิมของมันเนาะเป็นมอเตอร์ สองพัน วัตต์ แบตเตอรี่ เจ็ดสิบสอง โวลต์ ยี่สิบ แอมป์สำหรับคันนี้เราทำการติดตั้งทำโปรชุดหลัง หกพันห้าร้อย แล้วก็ใส่ตัว แฮนด์คาร์บอนตุ๊กตาแฮนด์ ซี เอ็น ซี ตัวนี้ แล้วก็ใส่ไมค์แต่งสำหรับคันนี้เราทำการติดตั้งกล่อง อี เอ็ม หนึ่งร้อย ด้วยนะครับ ติดตั้งกล่อง อี เอ็ม หนึ่งร้อย พร้อมจูนไปให้ลูกค้าเลย แล้วก็วางระบบเดินระบบสายไฟใหม่หมดทุกอย่างนะ เพื่อรองรับระบบ กล่อง อี เอ็ม หนึ่งร้อย แล้วก็คันนี้พี่พิเศษขึ้นมาอีกนึงก็คือว่าอนาคตตอนนี้ลูกค้าก็จะจะอยากเพิ่มเป็นแบตลิเธียมด้วย ก็คือจะใช้เป็น สอง ระบบ ระบบที่ หนึ่ง ก็คือเป็นตัวแบตเตอรี่เดิม ส่วนระบบที่ สอง เราก็ ทางร้านลูกค้าเนี่ยให้ให้ทางร้านเนี่ย เดินระบบเดินระบบเพื่อรองรับตัวตัวแบตลิเธียมไปให้เลยนะครับสำหรับสำหรับคันนี้ก็คือแบบว่ายกชาร์จออกไปด้วย ทางร้านก็ทำทำระบบสายไฟต่อปลั๊กต่ออะไรมาเพื่อรองรับคันนี้ไปเนาะโอเค มาดูมาดูการติดตั้งกล่อง อี เอ็ม หนึ่งร้อย เนาะเราก็จะติดตั้งไว้ข้างในนี้โอ้ดึงยากนิดนึงติดสายไฟโอเคไม่เป็นไร ก็จะอยู่ในนี้เพื่อในการระบายระบายอากาศระบายอากาศที่ดี แล้วก็เรื่องของ เรื่องของตัวให้กล่องไม่น็อกไม่ร้อนจนเกินไปนะครับสำหรับคันนี้เราพูดถึงโปรชุดหลังก่อนโปรชุดหลังที่เราจัดให้ลูกค้าเนาะเป็นโปร หกพันห้าร้อย บาท โปร หกพันห้าร้อย บาทเนี่ยก็จะมี swing arm แต่งให้เราที่เราให้ไปนะครับ swing arm แต่ง bush arm เราติดตั้ง fitment ต่างๆ fitting ต่างๆ ให้ให้อยู่ในระดับ center เนาะแล้วก็โช้คแต่ง ทำขาปั๊มหลังครับแล้วก็ตัวของน็อตเลดตัวนี้ที่เราไปให้ แล้วก็มีตัวเปลี่ยนผ้าเบาะ เปลี่ยนผ้าเบาะโหลด เปลี่ยนผ้าเบาะปาดเบาะ ดำด้ายแดงแล้วก็โหลดหน้าโหลดหน้าเซ็ตน้ำมันโช้คหน้า เพื่อเป็นการขับขี่ที่ดีมากขึ้นกับความเร็วสูงที่เราเพิ่มขึ้นมาเพราะว่าตัวนี้เป็นกล่อง อี เอ็ม หนึ่งร้อย แล้วก็รองรับตัวแบตลิเธียมด้วยความเร็วก็จะประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบ ทำให้การขับขี่ที่ดีขึ้นนะครับสำหรับรุ่นนี้ ก็ยังฮิตติดกระแสอยู่เหมือนเดิมนะครับสำหรับตัวตัวเจ้า Lion เอส เค แซด สอง ตัวนี้ คือเนี่ย ที่เราจัดทรงมาให้ลูกค้าเนี่ยทรงมันก็จะสวย เวลาเราท่าท่าของการขับขี่ แล้วก็ตัว fitment ต่างๆ ที่เราโหลดหน้าเซ็ตน้ำมันโช้คหน้า คือการโหลดหน้าเซ็ตน้ำมันโช้คหน้าก็เป็นสูตรของทางร้านนะครับ ว่าให้มีความนุ่มหนึบไม่แข็งกระด้านจนเกินไป แล้วก็ให้มีการขับขี่ให้รถรถนิ่งรถไม่ส่ายนะครับ เพราะว่าตัวเจ้ามอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเนี่ยหน้าเขาจะค่อนข้างเบา พอเราโหลดหน้าเซ็ตน้ำมันโช้คหน้าไป หน้าก็จะนิ่งขึ้นนิ่งขึ้นแล้วก็ จะการเป็นการ control ได้ดีมากขึ้น โอเคสำหรับคันนี้เนี่ยมาพูดให้ฟังในเรื่องของตัว เปลี่ยนแฮนด์คาร์บอนแล้วก็ตุ๊กตาแฮนด์ ซี เอ็น ซี ตัวนี้แล้วก็ตัวตัวไมค์แต่งนะครับสำหรับตัวนี้โอเคเดี๋ยวผมเปิดหน้าจอให้ดู เปิดเบรกเกอร์ก่อนคันนี้เราก็จะทำการจัดส่งจัดส่งให้ลูกค้านะครับ เหมือนเดิมครับการจัดส่งของทางร้านเนี่ยก็เป็น ทางร้านจะเป็นคนบริการจัดส่งให้เอง จะส่งให้เองพร้อมแนะนำวิธีการใช้งานต่างๆให้กับลูกค้านะครับลูกมามาดูจอกัน จอนี้เราใส่เป็นจอ ดี เค ดี จี เอฟ ที ตัวใหม่นะครับ ก็จะ เป็นจอสีก็เป็นอีกจอหนึ่งที่ผมค่อนข้างชอบแล้วก็ค่อนข้างสวยงาม เพราะว่าเขาจะบอกในเรื่องของ speed ความเร็ว หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ อ่า อ่าโวลต์ปริมาณเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ แล้วก็ความเร็วตรงนี้นะครับนี่ตัวนี้เขาจะบอกเราปรับ speed หนึ่ง สอง สาม ก็จะวน loop การปรับ speed หนึ่ง สอง สาม ก็สามารถปรับได้ กดเปลี่ยนได้เลยนะครับ ขณะที่ใช้งานไม่ต้องยกคันเร่งหรือเบาคันเร่งนะครับ แล้วก็เขาจะบอกสถานะต่างๆ เปิดปิดไฟหน้าไฟฉุกเฉินตรงนี้เนาะอันนี้ก็เป็นปิดไฟไฟหรี่เปิดไฟ อันนี้ก็ไฟฉุกเฉินเนี่ยไฟฉุกเฉิน แล้วก็ไฟสูงต่ำไฟเลี้ยวซ้ายขวาแต่ แล้วก็ R R ก็ถอยหลังเนี่ย R เวลาเรากดเกียร์ R มันก็จะโชว์เกียร์ R ตรงนี้เนาะ ประมาณนี้ครับสำหรับ สำหรับ step ของคันนี้เนาะ เดี๋ยวคันนี้เราทำการจะส่งกัน แล้วก็ลูกค้าที่สนใจก็สามารถติดต่อทางร้านเข้ามาได้ คือลูกค้าหลาย ๆ ท่านอาจจะถามในเรื่องของ เรื่องของการแต่งโปรชุดแต่งเนาะสำหรับสำหรับลูกค้าที่ทำเรื่องผ่อนผันไฟแนนซ์นะครับ ทำเรื่องผ่อนผันไฟแนนซ์เนี่ยเครดิตดีเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนส่งเดือนละ พันแปดร้อย กว่าบาทนะครับ ส่วนของแต่งเนี่ยเราต้องจ่ายแยกต่างหากเนาะ สำหรับลูกค้าที่จะจะแต่งอุปกรณ์ต่างๆ เพิ่มเติมก็สามารถปรึกษาทางร้านได้ว่าอยากแต่ง แนวทางไหน step ยังไงอะไรยังไงเนาะ ก็คันนี้เรามาให้ดูในเรื่องของรีวิวแนวแนวทางการแต่งว่าคันนี้แต่งอะไรไปบ้างทำอะไรไปบ้างสำหรับคันนี้นะครับ เพราะว่าคันนี้ทำเพื่อรองรับ สอง ระบบแบตลิเธียมเนาะทำตัวสายไฟเพื่อเดินแบตลิเธียมมาอีกทีหนึ่งเวลายกสามารถยกชาร์จได้เลย แล้วก็ เป็นการเพิ่มระยะทางมากขึ้น เพราะว่า อธิบายให้ฟังครับ คือแบตเตอรี่เดิมของเราเนี่ยก็จะวิ่งได้ความเร็ว วิ่งได้ระยะทางประมาณ ห้าสิบ กิโลเนาะส่วนถ้าเรามีแบตลิเธียมเข้าไปในตัวตัว U-Box อีกทีหนึ่งแบตลิเธียมของเราเนี่ยเราก็ swap เปลี่ยนสวิตช์เสียบปลั๊กง่ายๆครับไม่ยาก เดี๋ยวลูกค้าที่จะทำจริงๆ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกทีหนึ่งเนาะ พอเราขี่คันคันนี้ไป ห้าสิบ กิโลใช่ไหมเรามาใช้แบตลิเธียมอีก ก็ได้ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ กิโล เท่ากับว่าคันนี้เราได้ร้อยกว่าโล แต่ถามว่าลูกค้าที่เป็นเป็นอ่าอ่าไรเดอร์ไรเดอร์ที่อยากได้ระยะทางมากขึ้นเพื่อประหยัดประหยัดค่าน้ำมันนะครับเขาก็จะใช้แบตลิเธียมก่อน ออกไปทำงานเนี่ยเขาใช้แบตลิเธียมก่อน วิ่งไปเลยแบตลิเธียม ห้าสิบ กิโลแบตลิเธียมหมด ยกแบตลิเธียมไปชาร์จ ไปชาร์จที่บ้านหรือไปฝากชาร์จยังไงก็ได้เนาะก็เตรียมที่ชาร์จไปด้วย ฝากชาร์จ แล้วก็ยังวิ่งงานได้ต่อนะ เพราะเรามีแบตเดิมแบตเดิมอีก ห้าสิบ กิโล ทีนี้เราก็วิ่งไปอีก ห้าสิบ กิโล เป็นร้อยโลใช่ไหมพอ รู้สึกว่าแบตเดิมใกล้จะหมดแล้ว เราก็ไปเอาแบตลิเธียมที่เราไปฝากชาร์จไว้เนี่ย เอากลับมาใช้ได้อีก ห้าสิบ โล เท่ากับว่าวันหนึ่งพี่พี่พี่ไรเดอร์คนนี้วิ่งได้ ร้อยห้าสิบ กิโล ประหยัดค่าน้ำมันไปวันละ สองถึงสามร้อย บาท กับการที่เรามาใช้รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเนาะ เพราะว่ารถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเนี่ยก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิด แล้วก็ปัญหาไม่ได้จุกจิกมากมายนะครับ แต่ก็ต้องอยู่ที่การแต่งของลูกค้าด้วยนะ ว่าไปทำ ระบบไหน step ไหนทำยังไงอะไรยังไง ปัญหามันก็จะไม่เยอะถ้าเราทำทำถูกวิธีทำอย่างถูกต้องนะครับ โอเค ยังไงพี่ๆเพื่อนๆที่สนใจก็สามารถเข้าดู รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าได้ทุกสาขาหรือขอคำแนะนำได้ทุกๆสาขาของเรานะครับเราก็มีที่โคราชบุรีรัมย์ชัยภูมิสามารถเข้าไปที่หน้าร้านได้เลย สำหรับพี่ๆเพื่อนๆที่สนใจโอเค ยังไงก็ฝากติดตามแล้วก็จะซื้อรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าก็อย่าลืมร้าน BBB EVBIKE นะครับเพราะเราเพราะว่าเรามีบริการหลังการขายมั่นใจหายห่วงกับ สิ่งที่ลูกค้าได้ไปพร้อมบริการหลังการขายนะครับบริการหลังขายเป็นสิ่งที่สำคัญนะเพราะว่าเรื่องของการเคลมการของนู่นนี่นั่นเกิดมีปัญหาขึ้นมานะครับแต่ทางร้านส่วนมากรถทางร้านก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรมากมายถึงจะมีปัญหาทางร้านมีบริการไปซ่อมให้ถึงที่หรือว่าคุยกันปรึกษาปัญหากันเบื้องต้นก่อนได้เลยโอเคยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับแล้วพบกันในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ